สวัสดีค่ะ วันนี้ตาลพามาชมอพาร์ตเมนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ห้อง เนื้อที่ดิน สองไร่สองงานนะคะ ทำเลที่ตั้ง ตำบลเทศบาลบางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เป็นอาคารขนาด เจ็ด ชั้น ชั้นละ ยี่สิบ ห้อง อายุอาคารมากกว่า สิบห้า ปีค่ะ จุดเด่นของอาคารหลังนี้นะคะ รับลมธรรมชาติ เห็นวิวทะเล ทำเลเหมาะกับทำศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ โรงพยาบาล หอพักอพาร์ตเมนต์ และสำนักงานต่างๆค่ะ ในส่วนของอาคารนะคะ ก็จะมีระบบดับเพลิง ระบบลิฟต์ แล้วก็บันไดทางหนีไฟ สอง เส้นทางค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักตาลได้ เอกสารสิทธิ์โฉนดค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง แปด แปด สาม แปด สวัสดีค่ะ